สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ กลับเข้าสู่ Resonance Podcast ค่ะ คุณอยู่กับ Nancy DVM นะคะ และนี่คือ Resonance Podcast episode ที่ 31 แล้วค่ะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ อยู่ในหมวดใหม่ล่าสุดที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ นั่นคือ WHY Life ค่ะ และนะคะ topic ของเราอยู่ในหมวด XX series นะคะ นั่นก็คือ ทำไมมนุษย์เมนต้องเกรี้ยวกราดด้วยล่ะ มีมูดอื่นหรือมีอารมณ์อื่นอะไรอีกไหม แล้วมันเพราะอะไรค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าในหมวดใหม่ของเราในวันนี้นะคะ คือหมวด WHY Life เนี่ย มันกำเนิดขึ้นมาจากการที่แนนอยากจะเมาส์เรื่องชาวบ้านค่ะ <laughs> คือเรื่องของการแบ่งหมวดเนี่ย แนนแบ่งชัดเจนนะ ในหมวด Vet Life นะคะ ก็คือเป็นเล่าเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ หรือว่าเรื่องของชีวิตของการเป็นสัตวแพทย์ของแนนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานของแนนเอง หรือว่าของเพื่อนร่วมงาน หรือว่าในเรื่องของวงการสัตวแพทย์ต่างๆนะคะ คือเป็นเกี่ยวกับเป็นส่วนเกี่ยวข้องกับแนนนะ ในส่วนของ My Life นะคะ My Life เนี่ยจะเป็นลักษณะคือเกี่ยวข้องกับแนนเหมือนกัน เป็นลักษณะของการแชร์ประสบการณ์ที่แนนเคยเจอมานะคะ รวมไปถึงเป็นเรื่องเล่านะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับในชีวิตของเรานะคะ เรื่องรอบตัวเราแนนก็มักจะใช้วิธีการแชร์ประสบการณ์เล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ว่าแนนเจอมาแบบนี้แล้วว่าทุกคนเป็นแบบไหน มันมีอะไรที่แนนตกผลึกตกตะกอนจนอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ แต่หมวด WHY Life เนี่ยเป็นหมวดเรื่องชาวบ้านของแท้ topic ของมันจะเป็นแบบ trending นะคะ เป็นเรื่องของที่ทุกคนนะให้ความสนใจเนาะ อยากรู้แล้วแนนก็อยากเมาท์มอยกับทุกคนด้วยไง ดังนั้นนะคะ topic WHY Life ของเรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการแชร์ในเรื่องของความคิดเห็นมากกว่าเรื่องของประสบการณ์ แต่ก็แน่ล่ะเราเป็นผู้หญิงนะคะ มันก็อาจจะต้องมีแบบเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวแบบสิ่งที่เราเคยเจอมาด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ยึดติดในเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวมากเท่าไหร่นะคะ ก็หลักๆก็คือเป็นการพูดคุยในส่วนของสิ่งที่เราได้ยินมานะ มันเป็นแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น topic ใหม่นะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนนะคะ จะเปิดใจรับฟังนะคะ แล้วก็มาแชร์มาคอมเมนต์กันนะคะ ในหัวข้อนี้เยอะๆนะ เพราะว่าเราก็จะได้รู้นะคะ ว่าทุกคนให้ความสนใจเกี่ยวกับหัวข้อนี้มากน้อยขนาดไหนเนาะ แล้วก็เผื่อจะมีไอเดียนะคะ ใน topic ใหม่ๆที่หลายๆคนนะคะ อยากรู้ อยากพูดคุย แล้วก็จะได้มาแชร์เรื่องของความคิดเห็นแล้วก็ประสบการณ์กันค่ะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น topic ใหม่ หมวดใหม่เนาะ แนนก็เลยเลือก topic ที่แบบใกล้ตัวละกันนะคะ ก็คือเป็น XX series XX series คืออะไร ทุกคนอาจจะแบบพูดอะไรวะ XX นี่คือย่อมาจากโครโมโซมของเพศหญิงนะคะ ซีรีส์ XX นี่ก็คือจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับผู้หญิงละกันนะคะ XX series นะคะ topic มันก็เลยเป็นเรื่องของประจำเดือนไง เมนน่ะทำไมมีแล้วจะต้องแบบอารมณ์เสียเกรี้ยวกราดด้วยค่ะ มีอารมณ์อื่นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย แนนเชื่อว่า มันมีเยอะนะคะคำถามเนี้ย แล้วก็เป็นคำถามที่คุณผู้ชายหลายๆคนอ่ะ คือได้แต่สงสัย <laughs> และยังหาคำตอบไม่ได้ เป็น ใช้คำว่าเรื่องพิศวงในจักรวาลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ที่แบบทุกคนก็ยังไม่รู้ว่ายังไงดี แล้วก็มักจะแซวกันว่า โอ้ รุ่นนี้ผลิตมาเยอะครับ เจอทุกเดือน เดือนหนึ่งประมาณ3รอบ 1รอบกินเวลาประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ เห็นไหม เท่ากับว่าอารมณ์เสียทั้งเดือนเลยใช่ปะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์อะค่ะ ใจเย็นนะ เพราะว่าด้วยความที่เราอะเป็น สัตวแพทย์ไง ก็มีความรู้เกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการแพทย์สาธารณสุขไง เราจะมาพูดด้วยอารมณ์ แล้วก็พูดด้วยแบบไร้เหตุผลมันก็ไม่ได้นะคะ เราก็อาจจะต้องมีอิงวิทยาศาสตร์นิดนึงเนาะ เพื่อที่เวลาพูดแล้วมันจะได้มีแบบเหตุผล support หน่อย ไม่อย่างนั้นทุกคนก็จะหาว่า อ้าว ยายหมอนี่ ยายหมอแนนนี่เข้าข้างเพื่อนผู้หญิงด้วยกันเองนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ไม่ได้เนาะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วในเชิงวิทยาศาสตร์นะคะ ช่วงที่เมนมามันคือช่วงที่ไข่ตกไปแล้ว ทุกคนอาจจะแบบ งง แต่ว่ามันก็มีคนที่เข้าใจแนนเชื่อว่าอย่างนั้น เพราะว่าตอนสมัยตั้งแต่เราเรียนในช่วงมัธยมเพศศึกษาเนี่ย เขาก็ให้เราเรียนในเรื่องของฮอร์โมนนะคะ แล้วก็เรื่องของ estrus cycle estrus cycle ก็คือเป็นเรื่องของผู้หญิงเนาะ เรื่องของประจำเดือนที่ไข่ตกเมื่อไหร่ ฮอร์โมนแต่อะไรทำหน้าที่อะไร แล้วหลังจากที่ฮอร์โมนตก ไข่ตก มีอะไรเริ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ในช่วงที่ ไข่ตกก็คือเป็นช่วงฮอร์โมนอีกประเภทหนึ่งคือเอสโตรเจนเนี่ยมันมีสูงมากนะคะ แล้วก็เกิดภาวะที่เรียกว่าฮอร์โมนแบบ drop down กระทันหัน เป็น ร่วงปุ๊ดขึ้นมาทันที อยู่ดีๆก็วูบเหมือนตกตึกอะเสร็จแล้วไข่ก็ตก พอหลังจากนั้นนะคะ มันก็จะค่อยเปลี่ยนฮอร์โมน ทีนี้ไอ้ช่วงก่อนไข่ตกที่ฮอร์โมนมันสูงๆเนี่ย ฮอร์โมนมันปรี๊ดไงทุกคน ไอ้ตัวฮอร์โมนที่มันปี๊ดเนี่ยมันก็จะทำให้เราเกิดสภาวะที่เรียกว่าสวิงได้นะคะ ด้วยความที่ฮอร์โมนมันสูง อารมณ์มันก็จะแปรปรวน ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเจอแบบเกรี้ยวกราดใช่ไหม จริงๆแล้วด้วย mood ของฮอร์โมนอะมันไม่ได้ทำให้เราหงุดหงิดนะ ทุกคนบอก เอ้า อะไรวะ คือฮอร์โมนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงการสวิงอะมันไม่ได้ทำให้เราหงุดหงิดค่ะ แต่มันทำให้เราอารมณ์อ่อนไหว sensitive มากยิ่งขึ้น คือแหมจะไม่อยากจะใช้คำศัพท์ทางการแพทย์เลย แต่ว่ามันมีเส้นขีด จำกัดความอดทนน่ะที่ต่ำลง ในช่วงแบบพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวของฮอร์โมนก็อาจจะแบบ ไม่ได้สูงมาก แล้วก็เส้นขีดจำกัดของความอดทนของเราอะความแปรปรวนอะก็คืออาจจะอยู่สูง อย่างเช่นอาจจะสูง 60 อะไรเงี้ยจาก100ก็ได้นะคะ แต่พอถึงเวลาที่ ฮอร์โมนมันเริ่มไต่ระดับสูงขึ้นพุ่งปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดตัวไอ้เส้นความอดทนนั้นอะมันลดต่ำลงทุกคนจาก 60 มาลงมาเหลือ 20 ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันไปกระตุ้นทำให้อารมณ์มันพุ่งปี๊ดหรือว่าฮอร์โมนมันเกิดสวิงอะมันก็จะพุ่งทะลุขีดจำกัดไปก็คือฉันจะไม่ทนแล้วนะ เราก็เลยแสดงความเกรี้ยวกราดทางอารมณ์ออกมา เช่นหงุดหงิดเห็นได้ง่ายสุดเลย เพราะว่าเราเกิดอารมณ์อ่อนไหวเหมือนเซนซิทีฟขึ้นมาค่ะ โดนแตะนิดแตะหน่อยก็แบบอย่ามาจับ ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยทำไมเธอถึงทำแบบนี้วะ อุ๊ย เอาประสบการณ์จริงมาพูด <laughs> นะคะนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมทุกคนบอกว่าเอ้ยทำไมต้องเกรี้ยวกราดจริงๆมันก็ไม่ได้เกรี้ยวกราดหรอกด้วยอารมณ์อะนะ คือมันอ่อนไหวมันเซนซิทีฟและการที่มันจะอ่อนไหวมันเซนซิทีฟแล้วถูกกระตุ้นง่ายที่สุดคือการโดนยั่วโมโหค่ะ ดังนั้นทุกคนก็เลยเห็นว่าแบบโดนเกรี้ยวกราดเลย อะไรที่ไม่ได้อย่างใจก็ขึ้นเสียงแหละ มันอ่อนไหวไงมันเซนซิทีฟแล้วถามว่าคนที่เนี่ยไข่จะตกอ่ะจะมีเมนน่ะแล้วอารมณ์เกรี้ยวกราดโมโหรู้ตัวไหมรู้ ใครไม่รู้ฉันรู้อ่ะหมอแนน คนนี้พูดเต็มปากเต็มคำเลยว่าเวลาที่เราหงุดหงิดเรารู้ตัวไหมเรารู้นะรู้แบบว่าพูดพูดพูดไปเนี่ยรู้แล้วว่าอุ๊ยหงุดหงิดแล้ว ขึ้นเสียงเสียงดังรู้ตัว ขอโทษไหมง้อไหมอันนี้แล้วแต่อีโก้ของแต่ละคนหรือบางคนรู้ตัวเร็วก็จะแบบเซตดาวลงมา บางคนรู้ตัวตั้งแต่เริ่มปี๊ดแต่ยังไม่พูดซึ่งอันนี้คืออยู่ที่นิสัยของแต่ละคนบางคนหงุดหงิดแต่ไม่พูด แต่บางคนหงุดหงิดแล้วสวนเลยอันนั้นก็คือห้ามไม่ได้หมายความว่ากว่าที่จะแบบ สงบอารมณ์ตัวเองคือพูดออกไปแล้ว นะคะดังนั้นแต่ถามว่ารู้ไหมรู้นะ มันคือช่วงเวลาที่แบบหงุดหงิดเว้ยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไม่ได้ แล้วถ้า มันเกรี้ยวกราดขนาดเนี้ยมีวิธีรับมือไหม อย่าไปแย่ อย่าไปยั่วโมโหละกันถ้าสมมติว่า รู้แล้วว่าดูช่วงเนี้ยหงุดหงิดง่ายเห็นอะไรก็ยั่วไปจับนิดจับหน่อยก็อารมณ์ไม่ดีก็อย่าไปแย่อย่าไปแบบ อย่าไปแย่เล่นนะคะทุกคน นะคะเพราะว่าถ้ายิ่งแย่มันก็จะยิ่งหงุดหงิดยิ่งหงุดหงิดก็ยิ่งโมโหแล้วก็หาเรื่องทะเลาะแล้วการหาเรื่องทะเลาะหงุดหงิดมันจะแบบเหมือนพานไปทุกเรื่องเลยอะกลายเป็นแบบบางคนก็สนุกกับการแหย่เล่นแต่บางคนก็รู้สึกว่ามันมากเกินไปแหละมันไม่รู้คุมอารมณ์เลยคือในมูดปกติคนที่แหย่กันมันอาจจะเป็นเรื่องตลกแต่ณเวลานั้นมันไม่ตลกแหละ เพราะฮอร์โมนมันบอกว่าฉันเซนซิทีฟเธออย่ามาจับอย่าพูดอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นมันก็เลยไม่สนุกแหละไม่ตลกก็อย่าแหย่นะคะก็จะได้ไม่ทะเลาะกันเนาะ เมื่อกี้คือช่วงก่อนที่เมนจะมาใช่ไหม ช่วงไข่ตก ฮอร์โมนก็จะสวิงสวิงแปรปรวน แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ พอไข่ตก ฮอร์โมนมัน drop วูบลงมา ก็จะเปลี่ยนชนิดของฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นนะคะ สิ่งที่เราจะเจอก็คือหงุดหงิดอีก sensitive อีก แต่มันจะไม่ปูดปี๊ดเท่ากับตอนก่อนไข่ตกอะ แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ตามมาคือมันเจ้าน้ำตาค่ะ มัน sensitive นี่ไง คนถามหามี mood อื่นไหม มีนะคะ นี่ไง mood นี้เลย เศร้า เครียด down blue ร้องไห้ รู้สึกน้อยใจ ชีวิตรันทด mood นี้มาแล้วแม่ ซึ่งบางคนนะมีแบบช่วงที่เป็น blue คือช่วงที่แบบรู้สึกแย่หมองเศร้าอะ ในเดือนเดือนนั้นๆน่ะ ก็คืออาจจะมีตั้งแต่ตอนช่วงที่ไข่ตกเลยก็ได้นะ คือแล้วแต่รอบ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่กราฟของคนมักจะเป็นแบบนี้แล้วกัน อ่ะ ก็คือที่เจอบ่อยก็คือ อ่ะ หงุดหงิดก่อนแล้วค่อยมาเศร้าทีหลังนะคะ สำหรับแนนแนนว่าถ้าสมมติว่ามูดที่ เกรี้ยวกราดอะเป็นมูดที่แบบชวนทะเลาะใช่ปะ มูดเศร้ามันเป็นมูดอะไรที่แบบ เหนื่อยใจอะ พูดได้แค่เนี้ย คือถามว่าคนเศร้าก็เหนื่อยใจนะ คืออย่างเราเรารู้ตัวว่าแบบเรารู้สึกแย่มากเลยอะ แบบพอพูดไปพูดมาน้ำตาจะไหลร้องไห้อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าทำไมเราจะต้องร้องไห้ด้วย แต่แบบมันรู้สึกแย่มาก คือการที่อารมณ์พาให้รู้สึกแย่ แล้วเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกแย่กว่าเดิมอะ มันจะทำให้ยิ่งรู้สึกว่าแบบมันไม่มีอะไรเลย แบบไม่มีอะไรดีเลยอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย ถ้าเทียบกันแล้วการที่โมโหหรือเกรี้ยวกราดอย่างดีสักกว่า เพราะการที่เราจะไปปลอบคนคนหนึ่งที่รู้สึกแย่ แล้วอารมณ์สวิง เพราะความรู้สึกแย่มีแต่ความหม่นหมอง มันจะทำให้ใครก็ไม่อยากเข้าใกล้ ไอ้คนหงุดหงิดมูดดี้ก็ไม่อยากเข้าใกล้แหละ แต่ไอ้คนที่ร้องไห้อย่างเงี้ยก็น่าสยองอยู่นะ น่าผวาดผวา เพราะไม่รู้อยู่ดีๆจะดราม่าเรื่องอะไร ไหม <laughs> คนที่ทะเลาะกันด้วยความหงุดหงิดใช่ไหม อะไรก็ไม่อยากเห็นใจ แต่ถ้าเราไม่ยั่วเขา เราไม่ไปแหย่เขา เขาก็อาจจะแบบน้อยลงเนาะ ไม่เยอะ แต่ไอคนที่เศร้าไปสะกิดนิดสะกิดหน่อยนี่ร้องไห้ไม่หยุดแล้วก็ดราม่า แล้วบางทีดราม่าเราก็จะดึงความทรงจำส่วนสั้น ความทรงจำระยะยาวขึ้นมาด้วย ก็คือการขุดเรื่องเก่ามาดราม่าด้วย นะคะ เนี่ยแหละมันก็เป็นประเด็นที่คนทะเลาะกันยิ่งกว่าเดิม แนนว่าไอ้มูดดี้นั่นนะ ไอ้เกรี้ยวกราดนั่นนะ ยังทะเลาะกันไม่สู้ไอ้ดราม่าแล้วรำลึกย้อนชาติที่แล้วอีก อันนี้แนนว่าแย่กว่าเยอะนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ ทำให้ความสัมพันธ์มัน ปังปีนาศ คือก็จะมีคุณผู้ชายบางกลุ่มนะคะ ที่เขาเข้าใจจริงๆนะ เขาก็จะรู้สึกว่าแบบโอเค เธอมีเมนแหละ เธอต้องการน้ำตาล เนี่ยพอพูดถึงเรื่องเนี้ย ผู้หญิงที่มีเมนเขาต้องการการเอาใจใส่และดูแลนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่อยากจะแบบให้มันเป็นปัญหาและบั่นทอนชีวิต ทำให้ความสัมพันธ์มันรู้สึกแย่ไปมากกว่าเดิมก็เอาใจใส่นิดหน่อยก็ได้ อย่างเช่นแบบอ่ะ ปวดท้องเมน หรือว่ารู้สึกแย่ รู้สึกว่าแบบมีเมนแล้วไม่ไหวแล้วอะ เครียดมากเลยอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบ หาขนมมาให้ หรือว่าซื้อขนมมาปลอบอะไรเงี้ย ถ้ายิ่งปวดท้องเมนก็นี่เลยค่ะ เอากระเป๋าน้ำร้อนให้ หรือว่าแบบต้มถั่วเขียวต้มน้ำตาล หรือที่เขาเรียกต้มน้ำตาลแดงเนอะอะไรเงี้ย ให้กินของหวานๆได้นะ หรือจะเป็นแบบของร้อนอย่างเช่น ใครกินนมอุ่นได้ก็กินนมอะไรอย่างเงี้ย น้ำขิงอุ่นๆ น้ำชาอุ่นๆ อ่ะ ยกเว้นชานมไข่มุกนะทุกคน <laughs> ไม่ได้นะ ให้กินของอุ่นๆนะคะ ก็จะช่วยให้ท้องสบายขึ้นเนี่ย แค่นี้เอง อย่างสมมติว่าแฟนแบบปวดท้องเมนกำลังดราม่าใช่ไหม เดินมาแล้วเธอไปนอน เธอไปนอน เดี๋ยวเราแบบทำโอวัลตินอุ่น ทำโอวัลตินร้อนให้ กินไมโลร้อนไหม อะไรเงี้ย ไปนอนรอ เอากระเป๋าน้ำร้อนต้มน้ำร้อนใส่เนี่ย ต้มน้ำร้อน1กา เอาเทใส่กระเป๋าน้ำร้อน1กระเป๋า ที่เหลือก็คือนี่ละลายไมโลทีอินวันก็ได้ แล้วเอาไปให้เขา เดี๋ยวดราม่าก็จะดีขึ้น แค่นี้เลยค่ะ ลงทุนแค่ต้มน้ำ1กา กับไล่ให้ผู้หญิงไปนอน อันนี้ง่ายนะคะ แล้วก็น่าจะช่วยลดดราม่าไปได้เยอะเลยนะ ส่วนถ้าเป็นแบบ ก่อนที่จะมีเมนมาใช่ไหม ก่อนไข่ตกอย่างเงี้ย ให้กินของหวาน อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย นี่ชานมไข่มุกหวานร้อยไปเลย เอามุกบุกก็ได้แบบ อ่ะ เดี๋ยวเอาไม่ได้อีก เดี๋ยวหวานร้อยแล้วเดี๋ยวโดนดราม่าอีกหาว่าเธออยากให้ฉันอ้วนเหรอ แค่นี้ฉันก็อ้วนอยู่แล้ว เธอต้องการขุนฉันเพื่อที่จะไม่อ้วนใช่ไหม ไปเลยค่ะ ชานมไข่มุกบุก เอาหวาน 20% 25% พอ นี่ เห็นไหมมุกบุกด้วยนะ มุกบุกก็จะได้แบบไม่อ้วนไง แล้วก็หวานเล็กน้อย นมก็เปลี่ยนเป็นนมพืช อย่ากินนมวัว เดี๋ยวบวม เดี๋ยวมีปัญหาสิวขึ้น อ่ะ ชานมก็หวานน้อย หรือจะกินชาใสชาผลไม้ก็ได้กินของหวานๆนะ จะได้อารมณ์ดี นี่ซื้อขนมเค้กมาให้ ขนมเค้กเป็นขนมเค้กแบบที่เธอชอบเลย เดี๋ยวซื้อเป็นชิ้นเล็กๆนะ ถ้าเกิดเธออยากกินอีกค่อยไปซื้อใหม่ วันนี้อย่าเพิ่งกินเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน เรื่องร้ายจะกลายเป็นดีได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราพลิกสถานการณ์ด้วยการที่ให้ของเล็กๆน้อยๆที่เขาชอบแล้วก็ พยายามอย่าปะทะ เบี่ยงประเด็นซะหน่อยจะได้ไม่เป็นดราม่าเนาะ <laughs> ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ หลายคนอาจจะ ด่าแนนะคะว่า อ้าว พูดอย่างนี้ก็เข้าข้างผู้หญิง แล้วก็อยากจะให้ผู้ชายมาเอาอกเอาใจใช่ไหม It depend ค่ะ it's up to you ถ้าสมมติว่าคุณอยากเอาใจแฟนเพื่อที่ให้แฟนไม่ดราม่ามากกว่าเดิม แล้วก็รักกันดีจะดูแลกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ได้ผิดอะไร ส่วนถ้าเกิดใครไม่อยากทำก็ได้เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้เรื่องของการบังคับ เป็นเรื่องของการเสนอแนะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าทำแล้วจะทำให้ชีวิตคู่ในการคบกันมีความสุขก็ทำไปเถอะ มันเป็นเรื่องแค่เล็กน้อยเนาะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันเสียเวลาไม่อยากทำ ชอบงานไฟค่ะ ชอบงานแบบทะเลาะ มันต้องเอากันคนละข้างก็ทะเลาะได้เลยจ้ะลูก เปิดฉากได้เลย อันนี้คือแบบความสนุกของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ความชอบของแต่ละคนมันไม่เท่ากันจริงๆ แต่ในฐานะที่เราเป็นพวกที่แบบไม่อยากให้มันเกิดความร้าวฉานในชีวิตอะเนาะ แล้วเราก็ไม่อยากจะเพิ่มประชากรคนโสดในสังคม เพราะว่าลำพังแค่เราโสดอย่างเดียวเราก็ลำบากแล้ว ดังนั้นใครที่มีคู่อยู่ก็รักษาคู่กันไว้ด้วยการดูแลเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ แล้วถ้าสมมติว่า ข้ามไปถึงตอนที่แบบร้องไห้ล่ะ เมนหมดแล้วแต่ยังดูดราม่ายังดูร้องไห้อยู่ทำไงดี พาไปผ่อนคลายหน่อยก็ได้ค่ะ บางทีแบบแนนรู้สึกว่าการที่แบบมันได้รับความเอาใจใส่เล็กๆน้อยๆมันก็อาจจะทำให้อารมณ์ดีขึ้น สมมติว่าเราเสียเงินไปตั้งแต่ซื้อเค้กชานมไข่มุก ยันน้ำขิง ยันไมโลต้มไอตัวกระเป๋าน้ำร้อนให้แล้ว โหทำไมเดือนนี้มันดราม่าจังเลยวะ พอเมนหมดแต่ยังดูอารมณ์ไม่ค่อยดีอยู่ ก็อาจจะแนะนำว่าพาออกไปเดินเล่นไปเดินห้างไปดูหนังสักเรื่อง ซื้อลูกชิ้นปลาระเบิดทอดกิน หรือว่าแบบซื้อมันทอด Potato Corner ให้กินอะไรอย่างเงี้ย สักหนึ่งอย่างเนาะ ใช้ชีวิตใช้เวลาร่วมกันสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่าพูดอะไรที่ยุแย่ นะคะ แนนว่าโดนมาขนาดเนี้ยมันก็ไม่น่าจะมี rare item ที่แบบ ยังไม่สำนึกยังเกรี้ยวกราดไม่เลิก แนนว่าไม่มีหรอก เอาจริงๆ แต่ก็ไม่แน่นะคะ แต่ละคนแบบได้ตัว secret มาไม่เท่ากัน อ่ะ ใช้คำว่าอย่างนี้ละกัน บางคนอาจจะได้ตัว secret จริงๆ คืองี่เง่าตั้งแต่วันที่1ยันวันที่31 อันนี้ก็เป็นโชคดีของคุณค่ะ <laughs> ใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า แต่สำหรับแนนแนนมองว่าน้อยคนมากที่จะเจอตัว secret แบบนั้น แล้วก็คงไม่มีใครอยากเป็นตัว secret ในสายตาคนอื่นหรอก เราก็อยากจะแบบได้รับการดูแลจากแฟนเล็กๆน้อยๆบ้าง ถ้าแฟนทำให้ขนาดนี้แนนก็คงโอเคแล้วอะ เนี่ยก่อนเมนมาซื้อขนมซื้ออะไรให้ ไม่ชวนทะเลาะ พอเมนมาอย่างเงี้ยอะทำน้ำขงน้ำขิงอะไรให้ดูแลแค่เนี้ย แค่นี้ก็รักแล้ว นะคะ ปลื้มแล้ว แบบไม่ได้เรียกร้องอะไรเพิ่มมากแล้ว แค่นี้จริงๆ อาจจะเพราะแนนโตด้วยหรือเปล่า แต่ว่า พอเราโตขึ้นเราเข้าใจแล้วว่าแบบมันเป็นเรื่องของอารมณ์อะ ปรับได้ก็ปรับ แล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดการทะเลาะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นแค่นี้นะว่ามันก็โอเคแล้วอะสำหรับผู้หญิงที่แบบ มีเมนอารมณ์อ่อนไหว อยากได้การดูแลเอาใจใส่ ถ้ามันไม่ยากเกินไปไม่ต้องเสียตังค์มากแค่นี้ก็พอแล้วอะไรประมาณเนี้ย แต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะที่แบบแนนว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอ ก็คือแบบ ผู้หญิงที่มีแนวโน้มงี่เง่าเอาแต่ใจอยู่แล้ว เวลาช่วงมีเมนจะงี่เง่าแบบคูณ5ไปเลย จริง <laughs> ตอนสมัยนั้นเด็กๆนั้นก็เป็นนะคะ สมัยนั้นเด็กๆคือประมาณแบบ เด็กอะ 14 15อย่างเงี้ย เป็นวัยที่ฮอร์โมนกำลังแบบพุ่งพล่านเปลี่ยนแปลงมาก ช่วงมีเมนงี่เง่ามาก คืองี่เง่าเป็นอารมณ์แบบอย่างแนนอะมีปัญหาปวดท้องเมนใช่ไหม เอ้ย ทำไมเรามาแชร์ประสบการณ์ตัวเอง แต่ขอเล่าสั้นๆละกันอยากเล่า ก็คือแนนอะมีปัญหาปวดท้องเมน เวลาช่วงแนนปวดท้องเมนแนนไม่เอาใครทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะว่าปวดท้องไม่อยากเสวนากับใคร ไม่เอาอะไรทั้งนั้น แม้แต่เพื่อนด้วยกันเองยังไม่คุยเลย คือขอนอน พอแบบหายปวดทุกอย่างโอเคแล้วก็กลับมาแฮปปี้เหมือนเดิม นะ มันก็จะมีช่วงเวลาแบบนี้ คือไม่เอาใคร ไม่เอาหมา ไม่เอาแมว ไม่เอาใครทั้งนั้น ใครยิ่งถ้าช่วงปวดท้องเมนมากๆ กำลังรู้สึกแย่อยากนอนพัก มีคนมาแบบ เธอเป็นไรอะ เธอเป็นไรอะ เฮ้ย อย่านอนดิ ลุกขึ้นมาดิ ลุกก่อน ฟ้อนนะคะ พูดเลย ลำถวายใส่เลยค่ะ คือพูดเลยว่านะตอนนั้นคือฉันก็ไม่เอาใครแล้วอะไรแบบเนี้ย ซึ่งย้อนกลับไปในวันนั้นเราก็เข้าใจตัวเองนะ ว่าแบบมันรู้สึกแย่มาก มันปวดท้องมาก มันแบบไม่ไหวแล้วอยากนอนอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ไม่อยากให้คนมาแบบยุ่งอะไรอย่างเงี้ยวุ่นวาย แต่ถ้าสมมติว่าแนนในวัยนี้แนนเกิดปวดท้องเมนขึ้นมา แล้วแบบว่ารู้สึกอยากพักแนนก็จะบอกกันเลยว่า เออเราปวดท้องเมนมากเลยเราขอพักนะ เธอไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ ปิดประตูนอนล็อกไม่คุยกับใครปิดโทรศัพท์ด้วย ขอนอนก่อนอะไรเงี้ย ก็คือเป็นแบบนี้ คือ เด็กกับโตแล้วเราก็เข้าใจในเรื่องของบริบทต่างกัน แล้วเราก็รู้ว่าเราควรจะทำยังไง ทำให้คนอื่นเขาแบบ ไม่มาวุ่นวาย แล้วก็เขาไม่รู้สึกแย่กับเรา ถ้าเราเผลอทำอะไรแบบที่ไม่ดีออกไปอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องของประสบการณ์และการเรียนรู้ค่ะ ดังนั้นเด็กๆวัยมันกำลังฮอร์โมนน่ะ ฮอร์โมนกำลังพุ่งพล่านอะไรเงี้ย มันก็ต้อง นิดนึงแหละ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่จุ่มได้ตัว secret มา ทั้งเด็กกว่า ยังวัยรุ่น เอาแต่ใจที่หนึ่ง มีเมนคูณ5ไปเลย เกรี้ยวกราดสุดๆ อันนี้ต้องใจเย็นนะคะ แล้วก็ค่อยๆสนทนาค่ะ ถ้าเขาบอกว่าอย่ามาจับอย่ามายุ่งมาอะไรเงี้ย ได้ งั้นก็ไม่ต้องไปจับไปต้องไปยุ่งเขานะ แต่ว่าเราสามารถที่จะแบบ เอาใจโดยที่ไม่ต้องไปจับไปยุ่งได้นะคะ อาจจะแบบ ซื้อขนมมาให้ ซื้อของกิน ซื้อโจ๊ก ซื้ออะไรอย่างเงี้ยมาให้ อาจจะบอกแค่ว่า เออ เราซื้อโจ๊กมาให้นะ แล้วปล่อยเขานอน หรือเขียนโน้ตเอาไว้ให้ก็ได้ อุ๊ย แนนว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวนี้คงไม่มีใครทำกับเราปะ แนนเคยเจอคนที่เขาแบบว่า เนี่ย เขียนโน้ตเอาไว้ให้ เราซื้อโจ๊กมาให้นะ แล้วก็ใส่ถุง เขียนเอาไว้ในถุง แล้วก็ห้อยประตูเอาไว้ นั่นแหละ แล้วพอถึงเวลาอะ เราก็อาจจะส่งข้อความไปบอกเขาด้วยว่า เออ แบบเราซื้อโจ๊กเอาไว้ให้นะ แขวนไว้อยู่หน้าห้องอย่าลืมกิน เนี่ยพอตื่นขึ้นมาแล้วเจอแบบเนี้ยเราก็จะโอเคขึ้น อารมณ์ดีขึ้น คิดในใจ อ่ะ อย่างน้อยๆ เขาก็ยังมาง้อ เขาก็รู้ว่าควรที่จะเอาใจฉัน นางตัวซีเคร็ตมันต้องคิดแบบนี้ค่ะทุกคน อย่าไปคิดว่าสิ่งที่เราทำไปมันเหมือนแบบ น้ำหยดลงหินแล้วหินบอกว่ามึงทำอะไร อุ๊ย คัด เต้เต้เซนเซอร์เซนเซอร์น้ำหยดลงหินเธอทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่แบบนั้นนะคะเขาก็ต้องรู้แหละว่าเราแบบ ดูแลเอาใจใส่แล้วก็คาดหวังว่าใครก็ตามนะคะที่คบกันถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ไปได้อย่างราบรื่นก็เข้าอกเข้าใจนิดนึงเนาะใจเย็นๆกับมนุษย์เมนนิดนึงนะ เอาละค่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดนะคะของ episode ที่31นะคะในหมวด WHY Life เป็นไงกันบ้างในเรื่องของการเมาท์มอยเนาะเราอยากเมาท์มอยเรื่องชาวบ้านนะเราก็เลยต้องตั้ง topic แบบหมวดใหม่ขึ้นมาเลย และคำว่า WHY Life นะคะทุกคนน่าจะเห็นที่หน้าปกคลิปแล้วมันคือ wild life นะคะ wild ที่แปลว่าแบบ มันใช้คำว่าอะไรนะมันมีความ exotic wild มีความแบบ ตื่นเต้นนะมีความป่ามันมีความ นั่นแหละ เป็น wild มีความ wild มีความป่ามีความพูดยังไงอะพูดวนไปวนมาเอาใหม่ดิ คือหลายคนน่าจะเห็นแล้วนะคะ WHY Life ก็คือพ้องกับคำว่า wild life นะคะ wild ที่แปลว่าป่า wild life อันนั้นก็คือเป็นชีวิตที่แบบ exotic extreme เวอร์เนาะมีความตื่นเต้นเร้าใจมากนะคะแล้วมันทำไมอะก็คือเนี่ย wild life ก็คือเนี่ยชีวิตเรามันทำไมล่ะก็สนุกสิก็ตื่นเต้นสิ คอนเทนต์เข้าตลอดเนาะตื่นเต้นตลอดมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดนะคะนี่ก็คือชีวิตของคนเราเนาะ WHY Life นั่นเองนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะขอจบในส่วนของ podcast นะคะ episode นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะจริงๆ XX series อาจจะกลับมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวต้องดู topic ดีๆว่าจะเอา topic อะไรที่ให้ทัวร์ไม่ลงนะคะแล้วก็เป็น topic ที่มีหลายคนสงสัยความสนใจนะคะแล้วก็มาพูดคุยกันเมาท์มอยกันแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Resonance Podcast ไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน topic หน้านะคะ จะเป็นหัวข้ออะไรอยู่ในหมวดอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่อง Nancy vet life เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย